มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อเลยนะคะ กลุ่มมนุษย์ที่ถูกหักหลังตอนนี้ไม่ต่างไปจากหนังหุ้มกระดูก พวกเขาแต่ละคนผอมแห้งอย่างไม่มีร่องรอยของความเป็นชีวิตชีวาหลงเหลืออยู่เลย พวกเขาแก่จนไม่สามารถยืนได้อีกต่อไป เข้ามา ยอมมอบเลือดของนายมาซะ คุณหลี่พูดอย่างเย็นชา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสิ่งที่อยู่ในโลงศพคืนชีพขึ้นมา ฮานเซนต้องการจะแกล้งทำเป็นสมาชิกของพยุหโลหิตต่อไป แต่เขาก็กลัวสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเขามอบเลือดของตนเองไป คุณหลี่เดินเข้าไปหาฮานเซนและจับที่คอของเขา หลังจากนั้นคุณหลี่ก็ลากฮานเซนเข้าไปที่โลงศพ ฮานเซนไม่รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งนั้นมันก็สายเกินไป เขาไม่มีหวังจากการหลบการจับกุมของคนคนนี้ได้เลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การจับไปที่คอธรรมดาธรรมดาเช่นกัน ฮานเซนรู้สึกได้ถึงพลังกระแสไฟฟ้าที่ไหลเข้ามาข้างในร่างกายของเขา และทำให้เขาเป็นอัมพาต คุณลีกดฮานเซนลงบนโลงศพ และเตรียมที่จะเฉือนคอของเขาด้วยเล็บมือที่ยาวผิดปกติ ฮานเซนเข้าใจถึงความคับขันของสถานการณ์ในทันที ทันใดนั้น ดวงตาของเขาก็ส่องประกายสีขาวออกมา และเส้นผมสีดำของเขาก็ยาวขึ้นพร้อมกับเปลี่ยนเป็นสีขาว ส่วนร่างกายของเขาก็ส่องสว่างออกมา ด้วยพละกำลังที่เพิ่มขึ้น ฮานเซนก็ใช้ท่าตบขั้นสุดยอดใส่คุณลีอย่างไม่ลังเล ปัง คุณลีโซเซถอยหลังไปด้วยความช็อกขณะที่จ้องไปที่ร่างใหม่ของฮานเซน โชคร้ายที่ฮานเซนไม่สามารถทำลายลำดับโครงสร้างของคุณหลีได้ การจะทำอย่างนั้นก็เหมือนกับการพยายามจะงัดเหล็กด้วยมือเปล่า ฮานเซนหลุดจากการจับกุมมาได้ แต่เขาก็ไม่อยากจะเชื่อว่าอีกฝ่ายแข็งแรงขนาดนี้ คุณหลีมีความแข็งแกร่งระดับ monster ขั้นสุดยอดของเขตสี่ฮานเซนหันหลังกลับและเริ่มจะวิ่งหนีไป เขารู้ว่าต้องตายแน่ๆถ้ายังพยายามที่จะอยู่ที่นี่และต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งขนาดนี้
พลังที่นายมีวิเศษมาก แต่มันยังไม่ได้ถูกลับคมมามากพอ แต่ยังไงก็ตามโลงศพก็ยังต้องการเครื่องสังเวยอยู่
คุณหลีพูดออกมาอย่างเสียงเย็นชาและขณะที่เขาพุ่งตัวไปจับหานเซิน แต่หานเซินรู้แล้วว่าอีกฝ่ายก็คงไม่ปล่อยเขาไปง่ายๆแน่ ดังนั้นเขาจึงได้เตรียมตัวป้องกันเอาไว้ ในตอนที่หานเซินได้รับพลังจากโหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดอย่างเต็มที่นั้น เขาก็รวดเร็วยิ่งกว่าสายฟ้า หานเซินใช้ร่มปราการป้องกันตัวเองจากมือของคุณหลีที่กำลังพุ่งเข้ามา ขณะเดียวกันเขาก็เรียกไข่คริสตัลออกมา ตูม คุณหลีพุ่งเข้ามาปะทะกับร่มด้วยความรุนแรงราวกับอุกกาบาต ลมนั้นแตกกระจายและแรงจากการปะทะก็ทำให้หานเซินกระเด็นขึ้นไปในอากาศ ขณะเดียวกันไข่ที่เขาขว้างออกไปก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คุณหลีจับไข่เอาไว้แล้วบีบมันจนแตกอย่างง่ายดาย ถึงอย่างนั้นมันก็ทำให้โครงกระดูกหยกปรากฏตัวออกมา มันออกมาจากเปลือกไข่ที่แตกกระจายด้วยความรวดเร็ว และมันก็ชกหมัดเข้าใส่คุณหลีก่อนที่จะบินกลับไปหาหานเซินด้วยการที่โครงกระดูกหยกปรากฏตัวออกมากระทันหันนั้นทำให้คุณหลีตั้งตัวไม่ทัน และเมื่อฝ่ามือของเขาถูกโครงกระดูกน้อยต่อยใส่ ฝ่ามือของเขาก็เริ่มจะตกผนึกและลามไปทั่วร่างกายจนทำให้เขากลายเป็นรูปปั้นหยกไป แต่เพียงไม่กี่วินาที ร่างกายของคุณหลีก็เปลี่ยนไปเป็นสีฟ้า มันทับซ้อนกับร่างกายที่กลายเป็นหยกของเขา พร้อมกับสลายลบผลของหมัดโครงกระดูกออกไป
นี่มันหาได้ยากจริงๆใน God Sanctuary แห่งนี้ นายเป็นพยุหะคนแรกที่ฉันเห็นว่ามีพลังมากขนาดนี้
ถึงเขาอยากที่จะเฉือนคอของหานเซินและนำมาเป็นเครื่องสังเวยก็ตาม แต่คุณหลีก็ยังกล่าวชมหานเซินในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ การหนีเอาตัวรอดเป็นทางเลือกเดียวที่หานเซินมี แต่เขาก็ยังไม่สามารถคิดหาหนทางที่จะหนีไปจากที่นี่ได้เลย พลังของหานเซินห่างชั้นกับคุณหลีมากเกินไป และเขาก็มีเพียงแค่แกนยีนระดับทองแดงเท่านั้น มันจึงไม่มีหวังที่เขาจะต่อโต้หรือต้านทานอีกฝ่ายได้
ทำไม หรือว่าพยุหะโลหิตคนอื่นๆจะปรับตัวเข้ากับ God Sanctuary ได้ยาก
หานเซินถาม เขาต้องการที่จะถ่วงเวลาของอีกฝ่าย คุณหลี่รู้ว่าหานเซินถามเรื่องไร้สาระเพื่อจะซื้อเวลา แต่เขาก็ตอบกลับไป
สมาชิกของพยุหะโลหิตสามารถเก็บ Geno Point ได้ก็จริง แต่พวกเขาไม่สามารถมีพลังวิเศษได้ แม้พวกเราจะสามารถใช้ Geno Point เพิ่มความแข็งแกร่งได้ก็ตาม แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเราจะเปลี่ยนแปลงธาตุของตัวเอง ดูเหมือนว่าเลือดของนายมันจะเบาบางและไม่บริสุทธิ์ ซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่นายสามารถทำเหมือนกับคนปกติได้ นายเป็นใครกันแน่ นายเป็นทายาทของใครกัน คุณก็รู้ว่าแซ่ของฉันคือหาน
หานเซินพูด
มันไม่มีคนแซ่หานอยู่ในสมาชิกทั้ง13คน
คุณหลี่พูด
ปู่ทวดของฉันมีชื่อว่าหานจิงจือ
หานเซินพูด
เป็นไปไม่ได้ เขาเข้าร่วมพยุหะโลหิตก็จริง แต่เขาเป็นแค่คนนอก ทายาทของเขาไม่มีทางมีเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้
คุณหลี่พูด ตอนนี้หานเซินรู้แล้วว่าสิ่งที่หนานหลี่เทียนและราชาปีศาจทารกบอกเป็นความจริง หานจิงจือถูกบังคับให้เข้าร่วมกับพยุหะโลหิต
ถ้าเขาเป็นแค่คนนอก แล้วทำไมเขาถึงได้มีธาตุโลหิตล่ะ
ขณะที่หานเซินพูด เขาก็ใช้งานโนราศาสตร์ตงเสวียนเพื่อสแกนหาเส้นทางหนีที่สามารถใช้ได้ แต่ในตอนนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าแมวเก้าชีวิตที่นั่งอยู่บนหลังคาของปราสาท มันแกว่งหางไปมาและจ้องมองมาที่เขา
มันยังอยู่ที่นี่อีกเหรอเนี่ย
หานเซินไม่ได้คาดคิดว่าจะเห็นมันอยู่ตรงนั้น คุณหลีพูดต่อไป
ถ้านายรู้เรื่องของธาตุโลหิต นายก็ต้องเป็นหนึ่งในเชื้อสายของสมาชิกทั้ง13หรือว่านายมาจากตระกูลซิน คุณรู้ได้ยังไง
หานเซินแกล้งทำเป็นตกใจเหมือนกับว่าอีกฝ่ายคาดเดาถูก
ตระกูลซินได้ออกจากพายุหะโลหิตเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นการที่เลือดศักดิ์สิทธิ์จะเบาบางลงก็มันก็สมควรเป็นอยู่
คุณลีหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ
ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตระกูลซินจะกลับมาสู่พยุหะอีกครั้งหนึ่ง นี่ถือเป็นเรื่องสุดยอดที่สุด ถ้านั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้ว ทำไมพวกเรายังต้องมาต่อสู้กันอีก การเสียเลือดเนื้อไม่ใช่สิ่งที่ดี
หานเซินพูดขณะที่ค่อยๆก้าวถอยหลังไปอย่างระมัดระวัง
เลือดคือทุกอย่าง โลหิตคือความภูมิใจของพวกเรา และพวกเราก็ใช้เลือดในการเฉลิมฉลอง ถ้านายเป็นทายาทของตระกูลซินจริง มันก็จะทำให้การสังเวยของนายเป็นสิ่งที่น่ายินดีขึ้นไปอีก เมื่อฉันได้ปกครองพยุหะแล้ว ฉันจะตอบแทนตระกูลของนายอย่างงาม
คุณหลีพูดขณะที่เดินเข้าไปใกล้หานเซินเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเข้ามาใกล้จนเกินไปหานเซินรีบกระโดดออกไปยังจุดที่แมวเก้าชีวิตนั่งอยู่ ซึ่งสร้อยคอของหานเซินก็เริ่มจะมีปฏิกิริยาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันปล่อยความร้อนที่รุนแรงออกมา เมื่อหานเซินเข้าไปใกล้ monster ตัวนั้น คุณหลีรีบไล่ตามหานเซินไป แต่เมื่อเขามองเห็นแมวเก้าชีวิตเขาก็ขมวดคิ้วและหยุดไล่ตาม หานเซินดีใจที่เห็นคุณหลีมีปฏิกิริยาแบบนั้น ดังนั้นเขาจึงเข้าไปใกล้แมวเก้าชีวิตให้ได้มากที่สุด คุณหลีจ้องไปที่แมวเก้าชีวิตและพูดออกมา
โลงศพได้เปิดออกแล้ว ทำไมเจ้าถึงยังไม่ไปอีก เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าฆ่าเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ
เมื่อแมวเก้าชีวิตได้ยินอย่างนั้น มันก็ทำตาหยีและขยับปากราวกับว่าคำพูดของเขาทำให้มันยิ้มออกมา มันกระโดดขึ้นไปอยู่บนหัวของหานเซิน หลังจากนั้นมันก็มองลงไปที่คุณหลีราวกับกำลังเยาะเย้ยเขา เมื่อหานเซินเห็นว่าแมวเก้าชีวิตไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายเขา เขาก็คิดกับตัวเองว่า
ว้าว แมวตัวนี้เกลียดประมุขของตัวเองอย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
คุณหลีมองไปที่แมวเก้าชีวิตแล้วกระโดดเข้าไปหาพวกเขาทั้งคู่ ตอนนี้ความสนใจของคุณหลีจับจ้องไปที่แมวเก้าชีวิตอย่างผิดปกติ แต่มันก็เป็นโชคร้ายของหานเซิน เพราะแมวตัวนี้มันนั่งอยู่บนหัวของเขา ถ้าเขายังอยากที่จะรักษาหัวของตัวเองไว้ เขาจะต้องหลบหลีกการโจมตีที่กำลังเข้ามาอย่างเต็มความสามารถ สร้อยคอตรงอกของหานเซินเริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ มันส่องแสงสีแดงออกมาราวกับว่ากำลังจะเผาไหม้ผิวของเขา หลังจากนั้นทั่วทั้งร่างกายของหานเซินก็เริ่มจะเรืองแสงสีแดงออกมา แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกราวกับว่าตนเองมีพลังที่สามารถทำลายทั้งจักรวาลได้ หานเซินชกหมัดใส่คุณหลีและส่งอีกฝ่ายกระเด็นกลับไป คุณหลีกระเด็นลงไปกระแทกกับพื้นและถลายไปไกลจากกว่า10 เมตร จากนั้นเขาก็กระอักเลือดสีฟ้าออกมา
นายมีธาตุโลหิตอย่างนั้นเหรอ นายเป็นใครกันแน่
คุณหลีมองไปที่หานเซินและถาม
ฉันบอกนายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันคือญาติของหานจิงจือ
ตอนนี้สร้อยคอของเขาช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับหานเซินอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ถ้านายเป็นทายาทของเขาจริงๆ นายก็สมควรตาย
ขณะที่คุณหลีพูดออกมาเขาก็ชกหมัดเข้าใส่หานเซินด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในพลังใหม่ของตนเอง ครั้งนี้หานเซินไม่ได้หลบการโจมตีของอีกฝ่าย แต่เขาชกหมัดเข้าไปปะทะกับหมัดที่พุ่งเข้ามาแทน ปัง คุณหลี่ไม่มีหวังที่จะต่อกรกับความแข็งแกร่งนี้ได้ และเขาก็กระเด็นออกไปอีกครั้ง หานเซินกระโดดเข้ามาตรงหน้าของคุณหลี่ ตอนนี้สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้ว หานเซินกระหน่ำชกใส่คุณหลี่ด้วยความรวดเร็วและรุนแรงราวกับพายุทอร์นาโด ซึ่งพลังที่เขาชกออกไปแต่ละครั้งนั้นไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเคยรู้สึกมาก่อน คุณหลี่เหมือนกระสอบทรายที่ใช้สำหรับฝึก หานเซินใช้แรงทั้งหมดที่มีชกใส่คุณหลี่ซ้ำไปซ้ำมา จนร่างกายของเขาเริ่มบิดเบี้ยวและเสียรูปทรง
อู้ อู้ อู้
หานเซินนั้นจินตนาการว่าตัวเองเป็นเซียซึ่งขณะที่ชกใส่ศัตรูโชคร้ายอย่างไม่หยุดยั้ง การได้ทำลายบางสิ่งที่ใช้แค่กำปั้นนั้นเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นอย่างมาก
ตูม
คุณลีถูกชกกระเด็นออกไปอีกครั้งหนึ่ง และเขาก็ชนเข้ากับโลงศพ หานเซินบินตามเข้าไปเพื่อจะปิดฉากศัตรูของเขา แต่คุณหลีตอนนี้กระดูกหักทั้งตัวไม่หลงเหลือสภาพเดิมอยู่เลยก็ได้พยายามพูดออกมา
หานจิงจือพยายามทำลายพายุหะของฉัน และตอนนี้ทายาทของเขาก็ยังมาทำร้ายภารกิจของฉันอีก ฉันเป็นคนที่กำลังจะกลายเป็นพระเจ้า นายกล้าทำแบบนี้กับฉันอย่างนั้นเหรอ สิทธิ์นี้มันเป็นของฉัน พระเจ้า นายบอกว่าตัวเองจะกลายเป็นพระเจ้าอย่างนั้นเหรอ
หานเซินช็อกที่ได้ยินอย่างนั้น
นายเป็นทายาทของหานจิงจือ นายไม่ได้เรียนรู้อะไรมาจากรุ่นก่อนเลยหรือยังไง จุดประสงค์ทั้งหมดของพยุหโลหิตก็คือรวบรวมกลุ่มคนที่ต้องการเป็นพระเจ้า
คุณหลี่พูดขณะที่กรากเลือดออกมา
พระเจ้าแบบไหนกันที่นายอยากจะเป็น
หานเซินถามและขมวดคิ้ว
นายจะต้องผ่ามิติไปยัง God Sanctuary เขต5หลังจากนั้นนายจะได้กลายเป็นพระเจ้าได้ นั่นเป็นสิ่งที่ฉันหวังมาโดยตลอด แต่ดูเหมือนว่านายเองก็มีโอกาสสูงที่จะทำได้สำเร็จ แล้วทำไมหานจิงจือถึงทำแบบนั้นไม่ได้
หานเซินถาม
สำหรับเขาแล้วเรื่องแบบนี้ก็เป็นได้แค่ความฝันเท่านั้น เขาก็เหมือนกับฉัน พวกเราอ่อนแอเกินกว่าที่จะทำเรื่องยิ่งใหญ่แบบนั้นได้สำเร็จ
คุณหลี่พูด หานเซินต้องการฆ่าคุณหลี่ แต่มีคำถามมากมายที่เขาอยากจะได้คำตอบ ดังนั้นเขาจึงถามต่อไป
ทำไมพยุหโลหิตถึงได้มีสมาชิกเป็นสปิริต ใครกันที่เป็นคนก่อตั้งองค์กรนี้ขึ้นมา
คุณหลี่เช็ดเลือดที่ริมฝีปากและพูดต่อ
นายเป็นทายาทของเขาจริงอย่างนั้นเหรอ ในสายตาของฉันดูเหมือนจะไม่มีใครบอกอะไรนายสักอย่าง เรื่องนั้นมันสำคัญด้วยเหรอ
หานเซินพูด
ไปไปมามา ฉันเองก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไร
คุณหลี่หยุดพูดไปชั่วขณะเพื่อรวบรวมสติ หลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ
พยุหโลหิตก่อตั้งขึ้นมาจากการรวมกันระหว่างมนุษย์และสปิริต นั่นหมายความว่ายังไง
หานเซินขมวดคิ้ว คุณหลี่ยิ้มและพูด
นายคิดว่าพวกเรามาจากไหนล่ะ
หานเซินรู้สึกตกใจและพูดออกมา
ผู้ก่อตั้งพยุหโลหิตก็มีจาก God Sanctuary ไม่ใช่เหรอ เขาเข้าไปในสหพันธ์ดวงดาวเหมือนกับอาชูราใช่หรือเปล่า
คุณหลี่ส่ายหัวและอธิบาย
นายพูดถูกแค่ครึ่งเดียว ฮาชูร่าน่ะเหรอ เขาไม่ได้มีความหมายอะไร เขาก็แค่คนโชคดีที่สามารถสังหารพระเจ้าที่บาดเจ็บได้เท่านั้น ผู้ก่อตั้งของพวกเราคือคนที่สามารถฝ่ามิติและมายังก็อดแซงชัวรี่เขต 5ได้สำเร็จ
จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ